เฮ้โยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะฮะนิจิคริวเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีอีกแล้วนะครับในคลิปนี้เราจะอยู่กับตัวธาตุแสงนะครับอันดับสองเป็นบราวน์ที่อาจจะกลับมาอีกครั้งนะครับในตู้กลางเดือนนี้นั่นเองนะครับซึ่งคอนเทนต์ตอนนี้ของช่องผมเนี่ยก็จะเป็นทำนองนี้นะครับจะเป็นแสงเป็นมืดนะครับที่มีโอกาสจะกลับมาในช่วงกลางเดือนนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นตัวอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆทำไปวันละคลิปวันละตัวละกันนะครับเมื่อวานนี้ลงไปแล้วเป็นบราวน์ล็อกส่วนวันนี้ก็คือจะเป็นบราวน์ไก่ทองนั่นเองนะครับแน่นะครับอาจจะมีหลายๆคนที่อยากได้อยู่นะครับแต่ผมก็คิดว่าตัวนี้ก็น่าจะกลับมาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าธาตุแสงบราวน์เนี่ยมันก็มีหลายตัวเช่นกันนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับไกรทองก่อนละกันนะครับแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยมีความเด่นเลยนะครับอยู่ที่ เอ่อทางฝั่งของ skill buff วิ่งเร็วนะครับแล้วก็การโจมตีกระเด็นถอยหลังที่อยู่ใน skill สองนั่นเองนะครับ damage ทะลุแล้วก็กระเด็นถอยหลังนั่นเองนะครับด้วยความพิเศษของตัวนี้แบบพิเศษจริงๆนะครับเขายืนระยะยืนอยู่เนี่ยไกลมากครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบจุดเป็นตัว Ranger ตัวเดียวในปีที่แล้วเลยมั้งนะครับที่ยืนไกลขนาดนี้นะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับแต่ว่าในลีกตำนงตำนานเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับแต่ว่าลีกเพชรลีกเอ่อทองลีก Master อะไรพวกเนี้ยเขาก็ใช้กันปกตินั่นเองนะครับซึ่งผมก็ใช้อยู่ใกล้จะกระดา max แล้วนั่นเองนะครับผมป่ะเดี๋ยวไปดู skill กันนิดนึงนะครับว่าอ่า skill เนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับเผื่อหลายๆคนยังไม่เคยเห็นหรือว่ายังไม่เคยมีนั่นเองนะครับผมแต่จริงๆนะไกรทองเนี่ยเอาติดทีมเอาไว้ได้เสมอเลยนะครับใส่โดนแน่นอนสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่หมัด อ่ะลองไปเล่นดูนะครับเอาด่านนี้เลยเอาง่ายๆดูความกว้างความไกลของ skill เลยครับนี่มีร่างโคลนด้วยมา แล้วก็โยนเทียนอันนี้ผมจะใส่ skill เบิ้ล นี่นะครับ skill ไม่ค่อยแรงนะครับเพราะว่าเราใส่เกียร์แบบบ้านๆนั่นเองนะครับผมใส่เกียร์เป็น skill เบิ้ลไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไกรทองเนี่ยก็จะมีความเก่งขึ้นแบบคูณสองนะครับก็คือผมไม่ได้ใช้ทางด้านของทาง damage แต่ว่าผมใช้ในเรื่องของทางป่วนนะครับอ่าทางป่วนเลยก็คืออยากให้ไกรทองเนี่ยนะครับมันกระเด็นถอยหลังเรื่อยๆนั่นเองนะครับยิ่งเราปล่อยออกมาเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันยืนไกลมันหลบ skill ได้อยู่แล้วนะครับมันก็จะทำการป่วนศัตรูด้วยการกระเด็นถอยหลังเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับของทีมผมที่แบกนะครับถ้าถามว่าตัวแบกของผมเนี่ยมีกี่ตัวครับตัวแรกเลยคือเจม่วง ตัวที่สองเลยคือบาร็อกนะครับตัวที่สามก็คือจะเป็นเมกุมินเป็นไอไว้นะครับแต่ละตัวของผมเนี่ยคือแบบเป็นตัวที่ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่ <laughs> อันนี้คือยอมรับกันเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูใน พี วี พี กันนะครับว่าปัจจุบันนะครับไกรทองเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะให้ดูเซตเกียร์กันนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้อาจจะดูแบบผ่านๆนั่นเองนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นกระต่ายนะครับเป็นกระต่ายปีใหม่เลยนะครับเจ็ดดาวเลยนะครับผมใส่ option เป็นเอ่อลดระยะเวลาการสร้าง Ranger เพราะว่าตอนนี้มันอยู่แค่สามวิแล้วนั่นเองนะครับมันก็จะปล่อยเร็วขึ้นพร้อมกับลดแร่นะครับลดแร่สามจุดไอ้ลดแร่แค่สองจุดนะครับก่อนหน้านี้ผมใส่สามแต่ตอนนี้ใส่สองนั่นเองนะครับก็แร่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับแล้วก็พอดีเราได้เกียร์ชิ้นดีมาด้วยนะครับซึ่งก็หาได้ง่ายหรือเปล่าไม่รู้ชิ้นนี้ นะครับช่องกลางจะใส่เป็นอะไรก็ได้ครับแต่ผมใส่เป็นรองเท้าเพราะว่าอยากให้มันเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ลดแร่หนักๆนั่นเองนะครับซึ่งใส่ประมาณเนี้ยมันยืนไกลระดับเนี้ยนะครับมันก็หลบ skill ได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะไปลุยกันเลยครับ ลองเล่นกันดูนะครับว่าใน พี วี พี จะเป็นยังไงนะครับเราอยากจะให้ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าในขณะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับกองกันอยู่เยอะๆเนี่ยแล้วโดนไกลทองเนี่ยโยนเทียนแบบ double ใส่เนี่ยนะครับมันจะทำให้ป่วนได้แค่ไหนนั่นเองนะครับอืม โหฟรีเลนว่าฟรีเลนของตึงด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่ากลัวนะครับผมเสียดายว่าผมเปิดไม่ได้เสียดายมากเลย เสียดายมากครับเปิดไม่ได้ทั้งทั้งฝั่งของเฟรุนแล้วก็ฟรีเลนนะครับดีทั้งสองตัวนะนะครับทั้งฝั่งของอ่าเฟรุนเนี่ยจะจะเน้นเรื่อง buff นะครับแต่ถ้าเป็นฟรีเลนเนี่ยจะเน้นเรื่อง damage นะครับอ่า ไปลองดู skill กระเด็นถอยหลังตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่ตัวเดียวนะครับก็คือเหลืออยู่แค่ไกลทองเท่านั้นนะครับผมเอาอนุบิสออกไปแล้วนะครับผมเอาตัวที่เป็นกระเด็นถอยหลังหลายๆตัวนี้ออกไปเพื่อที่จะวัดกันตรงนี้เลย อ่า นี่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 อ่าปล่อยไปครับด้วยความที่ตัว Ranger ครับปล่อยเร็วอยู่แล้วครับสามวิเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะปล่อยออกมาได้รัวๆนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ทำไมเอเลนเขาดู โอ้โหเอเลนถึกจังอะ เฮ้ยเอเลนมายืนหน้าบ้านเรานานเกินไปแล้วปะ โอ้โหเอเลน แล้วโดนฟรีเลนเขายิง damage ใส่เรื่อยๆแล้วเราจะทำยังไงต่อดี <laughs> ทุกคนลองสังเกตครับกระเด็นถอยหลังเนาะ skill กระเด็นถอยหลังนะครับ อ่ะจะโอ้โห ทำไมเอเลนฝั่งตรงข้ามมันตายยากจังเลย damage ไฟเราก็มีนะเมกูมินนะไม่ใช่ไม่มี นี่นะครับลองสังเกตครับเนี่ยพอมันได้ระยะพอประมาณแล้วนะครับไกลทองก็จะยืนอยู่เป็นกองเลยหน้าบ้านเราเห็นไหมแล้วจะโยนเทียนมาเรื่อยๆครับ นี่นะครับกระเด็นนี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นะครับนี่คือเทคนิคการใช้ไกลทองอีกรูปแบบหนึ่งนะครับด้วยความที่ damage มันอาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าผมไม่มีดาบราชาจระเข้นะครับแต่ว่าเราก็ใช้ในทางประยุกต์นะครับด้วยการใช้เป็นตัวเสริมนะครับตัวป่วนได้นั่นเองนะครับป่วนแบบหนักๆเนี่ยอย่างเงี้ยจังหวะหน้าป้อมอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสแพ้ได้น้อยมากเพราะว่ามันโดนสถานะกระเด็นถอยหลังแบบเนี้ยเรื่อยๆเห็นไหม นี่มันจะกระดูไกลทองตีแบบอยู่ข้างหลังเลยครับปล่อยเทียนมาเรื่อยๆนะครับแล้วยิ่งมี skill เบิ้ลด้วยเนี่ยยิ่งจะดีมากนั่นเองนะครับนะฮะ มันก็จะชนะง่ายขึ้นนี่ ง่ายเวอร์ มากันเลย เฮ้ย โอ้บาร็อก โอ้เขามีสายพลังเป็นตัวนี้กับตัวนี้เขามีหนอนแสงด้วยอ๋อหนอนแสงก็เป็นตัวทำนองเดียวกันครับโอ้โห หุ้ยอัปเกรดธาตุด้วยเชด หนอนแสงอัปเกรดธาตุว่ะไม่ได้เจอมานานแล้วขอลองของหน่อย <laughs> ไม่ได้เจอมานานแล้วจริงๆตัวนี้ ไปเลย โอ้โห ดูดิ เนี่ยความโกงของหนอนแสงก็คือแบบเปิด เปิดมาคือน้องปล่อย skill ใส่เลยนะครับ แล้วมันจะโดนใบแบบเต็มๆนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเก่าแล้วเนาะ ความแม่นยำ skill มันก็หายไป skill คง skill ข้ามอย่างเงี้ย มันหมดยุคของหนอนแสงไปแล้ว โอ้แต่บาวล็อกจะแรงไปไหนเนี่ย บาวล็อกแรงมากคุณ โอ้โห ลงทีนี่คือดิ้นเลยบาวล็อก อะไกลทองเรา ไกลทองเรายังอยู่ข้างหลังเรื่อยๆครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ไกลทองเราอยู่ข้างหลังครับ ใช้ skill เบิ้ลเรื่อยๆนะครับ อ่า การใช้ skill เบิ้ลของไกลทองเนี่ยนะครับ อ่า ครึ่งๆนะครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยจะติด skill หนึ่ง บางครั้งจะติด skill สองนะครับ บางครั้งก็ buff บางครั้งก็ damage นั่นเองนะครับ มันก็เลยจะ ไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ บางตัวเนี่ยออกแต่ skill buff อย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ยอมแบบ ไม่ยอมติด damage เลย ไม่ยอมปวดเลยอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ออกดี โอ้แพ้เบาล็อกว่ะ คือแบบ คือแพ้เบาล็อกว่ะ คือเบาล็อกมันลงทีคือหายหมดเลยอะนะครับ อันนี้ก็คือแพ้มากนะครับทีมผมคือมันแพ้เบาล็อกอยู่แล้ว น่าเสียดายไม่เป็นไรนะครับ ขอคูณสองเลยแล้วกัน คือมันแพ้อะคือทุกคนเห็นไหมไม่รู้ ไม่รู้มีใครมองทันไหมนะ ก็คือเบาล็อกลงตู้มหายตู้มหาย คือมันแบบมันเห็นแล้วมันท้อเลยมันไม่อยากเล่นเลย <laughs> โอเค ไปกันต่อครับ ไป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  คนไทยข้ามไปเลยยาวๆนะครับในวันนี้ เฮ้ย คนประเทศอะไรเนี่ย ธงแบบนี้ไม่ไม่คุ้นเท่าไหร่ พร้อมกับใช้ตัวแบบงงๆ ใช้ตัวแบบงงๆ เกียร์ก็งงๆ เลมเก้าดาว max ไม่งง โอ้ยเก้าดาว max ของดี อ่ะลองดู ลองดูเรมซินะครับ เรมก็เป็นตัวแก้ทางได้เหมือนกัน เพราะว่ามันจะ stun เอ้ย มันจะใบ้สายว่องไวใช่ไหมนะครับ จะทำให้ออก skill ไม่ได้นั่นเอง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เลมมันใบ้ไหวพริบไม่ใช่เหรอ เอมิเลีย stun ว่องไว เลมใบ้ไหวพริบ เออ พูดผิดนะครับ ลืมไปแล้ว ด้วยความที่เราไม่มีเลมอะนะ เราก็จะลืมลืม อันนี้ทุกคนสังเกตเลย ก็จะทุกคนจะสังเกตว่าฝั่งศัตรูเนี่ย จะกระเด็นแบบปึ้ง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 จะค่อยๆกระเด็นไปปึ้ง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 นี่กระเด็น กระเด็น โอ้โหเลม เลมผักแม่นเกินนะเลม เลมผักกลับไปหมดเลย ลงศพเราอยู่ข้างหน้าตอนแรกคือแบบหลังๆก็คือแบบไปอยู่ข้างหลังหมดเลยโดน move กลับไปหมดเลย มีคนคอมเมนต์ถามมาว่าเฮ้ยพี่อ่า skill ผลัก นะครับเคลื่อนย้ายกองทัพอ่าเคลื่อนย้าย ranger ไปแนวหลังเนี่ยนะครับมันจะมีการแก้ทางไหมนะครับอย่างเลมอย่างฟิตเนี่ยนะครับผมก็บอกตรงๆว่ายังไม่มีนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันมีช่องทางไหนไหมนะครับไม่รู้ว่ามีค่าไหนที่มันสามารถต้านทานได้บ้างนั่นเองนะครับผมยังไม่เจอเลยเนาะแต่ใครมีใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ เฮ้ย บาร็อก โหสุดด้วยโอ้โหสุดด้วย โอ้โหสุดซะด้วย โอ้บาร็อก ไหนมาลองดูซิ เก้าดาว max เก๋อ ไปเลยเขาปล่อยแค่ห้าตัวเก้าดาว max ตัวหนึ่งนะครับหวังว่าบาล็อกเขาจะไม่แบบตุ้มตามมากเกินไป ทุกคนรอดู skill บาล็อกนะ ตูม ตูม ดูดิ ในขณะที่ฝั่งผมคือแบบปล่อยออกไปเป็นฝูงยังฆ่าเขาไม่ตายสักตัว แต่บาวล็อกเขาลงมาทีเดียวคือแบบตูม <laughs> ทำไมทีมเรามันง่อยขนาดนี้เนี่ย ดูดิ ตายหมด ไม่เหลือแล้วทีมเรา แล้วดูสมมงซัมมอน โอ้โห ซัมมอนติดดีจริง โอ้แล้วโดนแร่หนืด โอ้โห จบแล้วมันจบลงแล้วอย่างเงี้ย ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ ผมโดนแบบ โดนขัดขวางหมดเลยอ่ะ โอ้ยไมกี้ เสียบ เสียบไปก็ทันนะไมกี้ ลำบากเหมือนกันแฮะ เราไม่มีตัวแบบตัว skill ข้ามแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะสู้ยากหน่อย โอ้แล้วเลม move แล้วโดนตัดแร่ โอ้จบแล้วทีมผมไม่เหลืออะไรแล้ว โดนตัดแร่ ใช้แค่ตัดแร่แค่สามตัว ดูดิ แพ้เว้ย พอพอเจอบอลล็อกทีไรแล้วคือแบบตลอดแหละนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ หวังว่ากลางเดือนบอลล็อกจะมาแล้วกันนะครับ เราจะได้แบบ โอ้ดูดิ แล้วคือเขามีกันทุกคนอะยกเว้นเราอะเราไม่มีอะเราเติมทุกแพ็ค เราจัดทุกอย่างมา มาเพื่อโอกาสกี่รอบ เราเติมทุกรอบ แต่ก็ไม่ได้ เสียใจ แต่ปีนี้ต้องได้วะ อ่ะ โอเค ตั้งความหวังกันใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวทีมนี้มา ไม่มีบอลล็อกนะครับ มาดูกันสิ จะได้บ้างหรือเปล่า มา ปิ้ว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  เราใช้สล็อตด้วยตอนนี้ เราเอาสล็อตกลับมาลองเล่น ถึงจะยังไม่ max ก็เถอะ แต่ก็ stun นานพอสมควรแล้ว โอ้โหเลม นี่เอาเอมิเลียมา มาฆ่าเลมได้ไหมเนี่ย ทำไมเราเรารู้สึกว่าลูเดียสเราฆ่าเลมไม่ได้เลยอะฆ่าเลมหน่อยสิ เลมไม่ยอมตายอะดูดิ เลมยืนนิ่งเลยอะไก่ทองเราว่ายังไง ไก่ทองเราโดนเอมิเลีย เอมิเลีย stun อยู่ครับ นี่แน่ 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 stun ใครแม่นจังอะ stun ใครอะ นี่นี่ไก่ทองครับ นี่ข้อดีครับ ยืนอยู่หน้าบ้านครับ อืม ถึงจะไม่ไม่แบบไม่เท่าแบบติดบ้านเลย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ยืนไกลมากๆอยู่นะครับ แล้วก็เป็นตัวโกงพอใช้ได้ ถ้าใครมีอัปเกรดธาตุนะครับ ถ้าใครมีรถแร่สามจุดนะครับ มีแบบโจมตี skill แน่นอนนะครับ มีดาบราชาจระเข้เนี่ยนะครับ มันจะยกระดับทีมคุณได้นั่นเองนะครับ แต่ก็เบื้องต้นว่าถ้าเป็นระยะประชิดในระยะใกล้ๆเนี่ยนะครับ มันโดน skill นิดเดียวเนี่ยน้องก็จะตายแล้วนั่นเองนะครับ ต่อให้เราใส่เกียร์เยอะแค่ไหนก็ตามไกลทองมันค่อนข้างบางแล้วนะครับ แล้วก็หลบ skill ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะใช้เนี่ยนะครับก็ต้องเกียร์ดีๆนิดนึงนะครับ มีดาบราชาจระเข้เนี่ยเน้นถ้ามีดาบจะดีมากนะครับลดแร่สามจุดได้ยิ่งดีนะครับผมเน้นพลังโจมตีเอาไว้นั่นเองนะครับผมก็ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้กับบราวไก่ทองนั่นเองนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นบราวมืดบราวแสงตัวไหนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆเนาะในคลิปนี้ในสัปดาห์นี้ในเดือนนี้นะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวใหม่ก็ยังไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เก่งขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าน่าเปิดนั่นเองนะครับ ใครมีรูบี้มีตัวอยู่ก็ดองเอาไว้ก่อนนะครับ จนกว่ามันจะเก่งกว่านี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย